สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุ้ยข่าวออนไลน์ครับ เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งมาอีก แห่ส่องทะเบียนรถคันใหม่ป้ายแดง หลายคนคงจะรู้จักกันดีครับสำหรับพิรดาธนโชติจินดา หรือแม่น้ำหนึ่งที่ออกมาบอกเลขครับ จนมีแฟนคลับและเซียนหวยถูกรางวัลไปจำนวนมากทำเอาสั่นสะเทือนไปทั้งวงการหวยครับ จากนั้นเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา แม่น้ำหนึ่งออกมาเปิดเผยระหว่างแก้บนปู่อนันตนาคราช ซึ่งมีการบอกดอกไม้ที่มาถวายให้สองครั้งครับ นับรวมได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กลีบ ซึ่งบอกว่าจะมาทำคลิปนะครับ นับให้ดูภายหลังด้วย แม่น้ำหนึ่งครับได้โพสต์ข้อความระบุว่าแก้บนปู่อนันตนาคราชในขณะที่พี่ลิต้าไล่ลำครับ ได้นำดอกไม้มาถวายให้สองครั้ง ให้ทั้งหนึ่งและแม่นับรวมกันได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กลีบครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปนับให้ดูนะคะ วันนี้มีบททดสอบและมีกำลังใจเกิดขึ้น รอบหน้าขอให้ปังกว่านี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุปอลอความเชื่อส่วนบุคคลของหนึ่ง คือหนึ่งเชื่อและศรัทธาในปู่พญานาค แต่หนึ่งไม่เชื่อว่าท่านจะมาทรงในร่างกายของคนที่มีกิเลสตัณหา มีความสกปรกศรัทธาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่ทำให้เรามีแรงสู้กับปัญหา ขอให้ทุกคนจงสำเร็จ ล่าสุดครับแม่น้ำหนึ่งยังออกมาโพสต์โชว์รถคันใหม่ป้ายแดงนะฮะ งานนี้แฟนๆไม่พลาดนะครับที่จะซูมไปยังเลขทะเบียน คือหมายเลข เจ็ดแปดห้าหก นะฮะ พร้อมแคปชั่นว่ารถคันใหม่ของแม่น้ำหนึ่งเจิมโดยครูบาไก่ ตรงกับ สาม ตัวของแอดมินลั่นหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไปนะครับ มีแฟนคลับและแฟนหวยเข้ามาติดตามเป็นจำนวนมากครับ ขอขอบคุณครับแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ